เออ มีฟิวมีฟิว
ฟิวขาด
ฟิวขาด เท่าไหร่นะราคา
มัน
เอาไปเลย
สิบห้าบาทยี่สิบบาท
ต้องไปซื้อใช่ไหม
ต้องซื้อศูนย์หนึ่งไปซื้อ เดี๋ยวจะลองต่อตรงดูก่อน
เฮ้ยไม่กลัวน่ากลัวตัวตรง
ต่อตรงต่อตรงได้ต่อตรงเช็คเฉย
อ๋อ
แค่ถ้าเรารู้ว่ามันเป็นที่ฟิวเราก็ไปซื้อฟิวมา
โอเคจัดไป
เราต้องต่อมัน ดูก่อนสูตรนี้เรียนมา
เรียนมา
จาก เสือสิงห์ <laughs> สองสิงห์โมดิฟาย มันจะไม่มีได้ไงฟิวอะ
ใช่ไหมเอาดิเอาดิ
เนี่ยฟิวเอา
ไหน
เขาเรียกว่าฟิวต้องเก็บไว้นะดูดูตัวอย่างมัน
นี่เขาเรียกว่าฟิวฟิวฟิว ไฟไม่ติดนะครับหม้อหุงข้าวไฟไม่ติดเกี่ยวกับฟิวเอาลองต่อตรงนะ จะได้ อาจารย์แรมเป็นทุกอย่าง เป็นไม่ได้เป็นอย่างเดียวคือเป็นให้เธอไม่ได้
นี่ไง
เอออย่างที่ที่แรมพูดเลยอ่ะ มันฟิวคนละแบบใช่ไหมมันมันไม่ใช่ฟิวแบบมันไม่ใช่ฟิวแบบหลอดไฟ
ใช่แต่เขาเรียกฟิว ถูกแต่ช่างเขาเรียกฟิวแหละ
อ๋อ
โอ้สายไม่ถึงว่ะ
สายถึงไหม
ต้องหาตัดสายอะไรหน่อยนึงไหม
ยังไงตัดนี่ออกไง
นะ ตัดฝั่งเนี้ยนะ
เออตัดแล้วก็เชื่อม
ถูกก็เป็นที่ฟิวไง
ยังใหม่เลยนะระบงระบบ ใต้ตูดเนี่ย คือมัน ยังสวยงามอยู่เลย อาจารย์แรมช่าง สี่สิบห้า สี่สิบ สี่สิบ สี่สิบห้า
ระเบิดตุ้มช่างไฟตื่นแน่
เอ อ
ไอ้ห่าเอ้ย ไอ้ควงมันไม่ใช่แม่เหล็กนี่หว่า
ไม่ดูด แต่คงไม่ให้แม่เหล็กว่าไม่ดูด
อืม
เพราะมันไม่มีปาก เออ เพิ่งรู้นะมันมีฟิวนะป๋าขา ถ้าติดก็คือใช่เลย มีฟิว
นี่เราต่อตรงดูกัน
ทุกทุกทุกอย่างที่มันไม่ติดที่มันเสียมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
ที่ว่าหม้อหุงคงหุงข้าวไฟ ไม่ติดไฟไม่เข้าอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหม
ถูก
อยู่ที่เดียวเลยไม่ได้เกี่ยวที่อื่น
อืม มองข้าวไม่ได้มีอะไรมากมาย
ไม่มีอะไรมากมาย
อืมลองลองดูเบิดตุ้ม
ไม่มีอะไรมากมายอ่ะดู
สองสิงโมดิฟาย
มีอะไรมากมาย เอ๊
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไม่ลงอ่ะ
อ่ามันไม่ลงอ่ะ โอ้
คนละรู
มัน มันมันไม่ใช่สามรู
โอ้ นี่จะระเบิดไปเนี่ย
เหรอเดี๋ยวดิ หลับตาก่อน
เอ้า
ติดไหม
ติดดิเนี่ยถ่ายเลย
อ่า
ถ่ายดูเลยติดแล้วไฟอ่ะ
อ๋อ
มันสดชื่นอ่ะ
มันสดชื่นนะ
บอกแล้วว่าฟิวขาดเห็นไหม
ใช่ไหมยกขานะ
เออ
ยกนิ้วหน่อย
ช่างแรม
ช่างแรม ยัดไป
บอก